นายกรัฐมนตรีย้ำใครกรอกข้อมูลเท็จเอาเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตรวจพบจะเรียกคืนทั้งหมด โอ้โห ท่านนายกห่วงและกำชับมาด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากรู้เข้าไปดูเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับล่าสุดนะครับวันที่หนึ่งเมษายนวันนี้ก็มาด้วยเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เองนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านนายกก็ห่วงแล้วก็กำชับในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองจำพวกนะครับก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะ รีบเร่งโอนให้ภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก็จำนวนเนี่ยตอนนี้นะครับทะลุไปถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคนแล้วนะครับซึ่งระบบเนี่ยนะครับจะทยอยคัดกรองผู้ที่ผ่านนะครับและไม่ผ่านการพิจารณาเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับพิจารณาเรียบร้อยแล้วเนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับที่ผ่านการพิจารณาและได้รับเงินแล้วเนี่ยมีคนส่งข้อความไปถึงท่านบ้างหรือยังนะครับก็ถ้าใครที่ได้รับข้อความแล้วใครที่ผ่านแล้วสามารถคอมเมนต์บอกนายเอกไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยแต่ส่วนใครที่ยังลงทะเบียนไม่ผ่านจะต้องติดตามนะครับ ท่านนายกได้กำชับมาด้วยนะครับในเรื่องของคนลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ นี่นะครับเป็นภาพนะครับที่ท่านเนี่ยได้ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับนั่งอยู่หัวโต๊ะนะครับก็เป็นการประชุมแบบระยะห่างกันนั่งห่างกันสองเมตรนะครับและท่านเนี่ยได้พูดมาช่วงหนึ่งนะครับบอกว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ และไม่สำเร็จเนี่ยและก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ยนะครับและไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีบุตรหลานคอยช่วยเหลือเนี่ยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกหน่วยงานพร้อมให้การช่วยเหลือ ประชาชนในทุกเรื่องตลอดเวลาอาทิ หากลงทะเบียนออนไลน์ทางโทรศัพท์มือถือไม่เป็นหรือติดขัดเนี่ยสามารถไปหาเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามอำเภอ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามเทศบาลอะไรต่างๆ อบต.เนี่ยให้เขาช่วยได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.เพียงเท่านั้นนะครับ และให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทำงานแบบเชิงรุกนะครับ ช่วยเหลือประชาชนลงทะเบียนให้ได้ เพราะคนที่เดือดร้อนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะถูกทอดทิ้งได้นะครับ รัฐบาลดูแลทุกเรื่องเพื่อให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับว่าในเรื่องของการพิจารณาต่างๆเนี่ยนะครับ บางคนกรอกข้อมูลเท็จมานะครับ ข้อมูลไม่เป็นความจริงมาอาจจะโดนเรียกคืนเงินทั้งหมดก็เป็นได้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมคลิปที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวในเรื่องของเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับ เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตรงนี้ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
วันนี้ผมก็เลยแจ้งให้กระทรวงการคลังไปชี้แจงแล้วว่าส่วนใดที่จะได้รับบ้างนะครับเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย รายวันอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับเพราะบางคนนั้นก็ไปลงไว้โดยที่หวังว่าจะได้เงิน นะครับโดยทันที อันนั้นมันมันจำเป็นต้องมีมาตรการคัดกรองนะครับการคัดกรองนั้น จะ มีการคัดกรองด้วยระบบ เอ ไอ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีการลงทะเบียนผ่านแล้ว ระบบจะช่วยวิเคราะห์คัดกรองคุณสมบัติตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้นะครับ หลังจากที่ เอ ไอ ตรวจสอบแล้วข้อมูลทั้งหมดจะถูกดำเนินการยืนยันและจ่ายเงินเข้าระบบนะครับ ดังนั้น ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วคร่าวๆประมาณยี่สิบล้านคน คงไม่หมายความว่าทุกคนจะรับเงินเยียวยานะครับขอให้ทำความเข้าใจร่วมกันด้วยนะครับผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ครบตรงตามที่กำหนดก็จะต้องถูกถูกคัดแยกออกไปนะครับ ในส่วนของการที่มีข่าวว่าผู้ลงทะเบียนบางราย ก็พยายามจะลงไปก่อนนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่ออาจจะมีการโอกาสฟลุกๆได้รับเงินนั้นตรงนี้ ถ้าว่ามีการกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จถูกตรวจสอบได้ภายหลัง หลังจากที่รับเงินเยียวยาไปแล้วก็จะต้องถูกรัฐเรียกรับเงินคืนในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจในสิทธิประโยชน์ของท่านด้วยนะครับและสิทธิของท่านให้ได้ ผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนอาจจะได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไปในยามวิกฤตของโรคระบาดนี้ ผมอยากทุกคนได้เข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าไปตัดโอกาสการเข้าถึงการช่วยเหลือของผู้ที่ลำบากจริงๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ยังไม่ตรงตามกลุ่มมาตรการ ห้าพัน บาทรัฐบาลก็จะหามาตรการช่วยเหลือ และอาจจะออกมาตรการอื่นมาดูแลเยียวยาเพิ่มเติมเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อลดผลกระทบของประชาชนให้มากที่สุด เพราะว่าผมเข้าใจว่าผลกระทบนี้จะเกิดขึ้นนานพอสมควรนะครับเราจะมีมาตรการระยะสามระยะสี่ออกมา ผมให้มีการพิจารณาในช่วงรอบสามเดือนนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณเราจำเป็นต้องจัดหางบประมาณทั้งจากภายในภายนอกทั้งงบประมาณปีหกสาม แล้วงบประมาณตามพรกเงินกู้ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อให้มีเม็ดเงินเพียงพอ อันนี้เราพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับในทุกมาตรการเราต้องดูว่าจะใช้เงินอย่างไรเราจะหาเงินได้จากที่ไหนนะครับเป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับในเรื่องของ การรับชมคลิปนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับท่านนายกก็ย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ทิ้งประชาชนคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะครับไม่ทอดทิ้งใครจะลงทะเบียนมากี่ล้านคนก็จะให้การช่วยเหลือทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งมีการพิจารณาเยียวยาในระยะถัดไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าระยะที่สามระยะที่สี่ก็คือถ้าหลังจากสามเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของโควิดเนี่ยการระบาดเนี่ยยังไม่มีความคลี่คลายก็จะมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้นพร้อมทั้งสั่งการนะครับในที่ประชุมมีสิบเอ็ดเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมเรื่องที่หนึ่งกันก่อนนะครับเรื่องที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการจัดทำหนังสือรวบรวมข้อมูลการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเดี๋ยวน่าจะมีหนังสือออกมาแจกจ่ายกับท่านพ่อพี่แม่ป้าประชาชนทุกท่านทุกคนเพื่อให้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคระบาดนี้นะครับจะได้ไม่ติดกันเพิ่มเติมขึ้นมากยิ่งกว่านี้ไงครับอ่านะครับเรื่องแรกก็ผ่านไปนะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการเร่งรัดกระบวนการการตรวจสอบการรับรองมาตรฐานของอย.ให้เสร็จภายในหนึ่งวันและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยภายในสี่วันนะครับก็คือใครที่จะทำสินค้าอะไรต่างๆออกมาเป็นอาหารนะครับก็จะต้องมีการผ่านอย.เนี่ยให้เสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้นเองถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของการปิดการเดินทางเข้าออกนะครับของจังหวัดภูเก็ตทุกช่องทางนะครับและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งให้พ่อพี่แม่ป้าที่รับชมนายเอกอยู่เนี่ยให้ทราบกันด้วยนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยมีข่าวออกมาว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ เล่นไปทั่ว เกาะภูเก็ตเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงของทางรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการควบคุมวินมอเตอร์ไซค์นะครับให้สวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องที่ห้านะครับก็เป็นเรื่องของการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยตามแผนที่ปรับใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเดี๋ยวต่อจากเนี้ยน่าจะได้รับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับทุกท่านทุกคนที่ยังไม่ได้รับการแจกจ่ายตรงนี้อย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ เรื่องที่หกนะครับก็เป็นเรื่องของการประสานกับต่างประเทศนะครับหากต้องการจัดเครื่องบินมารับพลเมืองของตนเองก็สามารถจัดการได้ตรงนี้นะครับสามารถนำเครื่องบินมารับคนของต่างชาติออกไปได้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้มีการแพร่ระบาดมากมายในประเทศไทยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเรื่องถัดไปนะครับเป็นเรื่องที่เจ็ดนะครับก็คือยกเว้นภาษีอากรนำเข้าหน้ากากอนามัยเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ชุดตรวจหาไวรัสและเวชภัณฑ์รักษาโรคโควิด สิบเก้า ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้หน้ากากอนามัยหายากเครื่องมือแพทย์แพงมากๆเลยก็ทำการยกเลิกภาษีซะเลยนะครับตรงนี้จะได้มีการนำเข้าเนี่ยได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับเพื่อช่วยเหลือในการตรวจหาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องที่แปดนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเข้มงวดนะครับควบคุมราคาไข่ไก่นะครับที่เห็นกันอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไข่ไก่ราคาสูงมากนะครับสูงตั้งแต่หน้าฟาร์มเลยนะครับและพ่อค้าคนกลางเนี่ยนะครับให้งดการส่งออกไข่ไก่ในระยะนี้มีข่าวว่ามีการส่งออกไปที่สิงคโปร์และประเทศจีนนะครับตรงนี้นะครับก็ขอให้งดการส่งออกไข่ไก่ไปก่อนในระยะนี้นะครับ เรื่องที่เก้านะครับเข้มงวดไม่ให้มีรายการมวยทางโทรทัศน์นะครับใครที่เป็นแฟนมวยก็ตอนนี้ต้องของดการถ่ายทอดรายการมวยไปก่อนนะครับ เรื่องที่สิบนะครับเรื่องการจับการสกัดนะครับ การเล่นการพนันต่างๆเนี่ยนะครับและการสังสรรค์อย่างผิดกฎหมาย และถ้าฝ่าฝืนนะครับการแข่งรถด้วยนะครับถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้นะครับห้ามสังสรรค์กันเป็นอันขาดนะครับผิดกฎหมายจริงๆนะครับพี่น้องครับโอ้โห การพนันนี่บางทีอาจจะอยากรวมกลุ่มกันช่วงนี้ว่างไงนะครับ ก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ว่าผิดกฎหมายจับโอ้โหมีโทษมากกว่าเดิมอีกนะ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่สิบเอ็ดนะครับขอให้คนไทยที่กลับจากต่างประเทศกักตนเองสิบสี่วันนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับโดยจะไม่ติดต่อกับคนภายนอกเลยเนี่ยสิบสี่วันนะครับตรงนี้ก็ขอให้ดูแลตนเองด้วยสำหรับคนที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้านะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับในช่วงมืดๆค่ำๆนั่นเองนะครับตรงนี้นายเอกก็ต้องขอฝากกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามช่องนายเอกอยู่เนี่ยนะครับถ้ามีข่าวความคืบหน้าในเรื่องนี้นายเอกจะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบเป็นก่อนใครเลยทีเดียวนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นายเอกไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอ จบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนายเอกก็ต้องกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ